งององอ
โอ้ต้องไปนั่งสมาธิก่อน
โกรธจริงๆ
งองอไม่พูดละไม่พูดละสัญญา สัญญาเหรอ
หงุดหงิด
งอก่อนงอก่อนดีก่อนดีก่อน
ไม่ง้อไม่ดีด้วย
ดีก่อนเร็ว
ไปอาบน้ำก่อนค่อยว่ากัน
เร็วดีก่อนดีก่อนดีก่อน ดีก่อนมีพยาน
สรุปต้องใส่ด้านไหนวะ
ดีก่อน
ถูกแล้วเอาเชือกเป็นหลัก
อาบน้ำอาบน้ำก่อน
เอาเชือกแต่ว่าขุยอยู่นี่นะ
เออเอาเชือกเป็นหลักมันแล้วแต่พี่หรอก
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่จบกันอีกเหรอ
มันมีสองอย่างกันกับเข้าพี่ กันกับปล่อย
ไหนพี่ลองใส่ดิ
เนี่ย
มันมีกันกับปล่อย
เนี่ยเนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ย
ไหนพี่ลองใส่ดิ
อันนี้กันเข้า
จะมาดีดใช่ไหม ไอ้น้ำนี่มันยังไงวะ
เหมือนเขี้ยวอ่ะ
มันก้งมันเชี่ยใส่กระโปรงที่ว่าตัวเองสวยมากนี่นะน้องเนยดูมันดูมัน
เฮ้ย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 
ไม่มีกางเกงซับในอยู่
ไปไปอาบน้ำอาบน้ำไป
รู
เกงกั้นเหรอพี่
ถอดไว้เลยแป๊บ
เฮ้ยเอาไปตัวหนึ่งอย่างน้อยเราคุยกันในห้องน้ำแล้ว
อ่าก็ได้ก็ได้
เอาของยุ่ง
เอา